สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต่ายมาอีกแล้วต่ายเอารถมาแต่ละคัน เอารถมาแต่ละรุ่นนี่บอกเลยนะครับว่าไม่สวยต่ายไม่ขายซื้อรถทั้งทีต้องดีที่สุดครับ อย่างเช่นวันนี้เลยนี่ ISUZU D-MAX Spacecab ตัว SDA นะครับเทาแลมโบสีที่ทุกคนใฝ่ฝัน สีที่ทุกคนอยากมี สีทุกคนอยากได้แบบนี้ ติดต่อสอบถามต่ายเรื่องรถยนต์มือสองได้ทุกวันนะพี่ที่เบอร์โทร 094-556-1036 เบอร์นี้พี่สามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนติดตามต่ายช่องนี้ด้วยนะครับพี่นะต่ายตอบคำถามพี่ได้นะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันเราจะดันไปทุกเคสนะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคสกับรถยนต์มือสองปีใหม่ๆใหม่น้อยๆวันนี้เปิดราคาพิเศษให้เลยนะครับ เปิดราคาพิเศษให้เลยนะ กับเจ้าเทาแลมโบนะครับ ตัว SDA กล้องมองหลังมีชัดเจนนะครับ จอแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนและที่ปี สำคัญเลยครับ คันนี้ปี 2566 หรือ 2023 สวยกริบเลยนะ และรถใช้งานมาเพียง 7,800 กิโลเท่านั้นเองครับพี่ คันนี้เทาแลมโบใช้งานมาเพียง 7,800 กิโล เกียร์ธรรมดา 1,900 cc Blue Power ต่ายเปิดเบาๆเลยพี่ 479,000 บาท 479,000 บาท ถ้าพี่ชอบจริงจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนต่ายมอบส่วนลดให้พี่เลย 10,000 บาท เหลือจำหน่าย 469,000 บาทในช่องทางนี้นะครับพี่ ช่องทางแบบนี้แหละที่พี่จะได้รถยนต์มือสองสวยๆ ปีที่ใหม่ใหม่ที่น้อยแบบนี้จริงๆนะครับ รับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องเกียร์เลยนะครับ เครื่องเกียร์กล่องนี้แน่นอนนะครับ คันนี้รถบอกตรงๆว่าแต่งมาแต่ล้อนะครับ เครื่องไม่ได้แมปมานะครับ เพราะฉะนั้นท่อเดิมรถเดิม ความสวยงามคงเดิมเลย 0945561036 พี่ 0945561036 มีคำตอบให้พี่แน่นอนกับเจ้า D-Max เทาแลมโบ 2023 7,800 กิโลแค่นั้นเอง สวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายในเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากชมรถอยากเห็นรถคันนี้ หรืออยากทดลองขับรถคันนี้ก็ติดต่อต่ายได้เลยที่ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี ปีใหม่ๆไม่น้อยๆ มาได้เลยพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ปีใหม่ไม่น้อยต่ายมีให้พี่เพียบเลยนะ มีเป็นร้อยคันเลยนะครับพี่เนี่ย รถสวยๆรถคุณภาพอย่าปล่อยผ่านพี่อย่าเลื่อนผ่านนะครับ รถสวยปีใหม่ไม่น้อยในราคาพิเศษเลยนะครับ 469,000 บาท ราคานี้จับต้องได้เลยซื้อสดได้เลย ซื้อผ่อนก็ได้ด้วยถ้าผ่อนนะพี่ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,800 บาท 9,000 บาทพี่มีเงินทอนแน่นอนนะครับ โดยที่พี่ไม่ต้องดาว หรือพี่จะดาวมากเพื่อผ่อนน้อยก็ได้นะครับ ติดต่อต่ายได้ที่ลำลูกกาคลอง 7ต่ายย้ำเลยพี่ ปี 2023 7,800 กิโล SDA นะครับ ปีที่ใหม่ด้วยใหม่ที่น้อยด้วยย้ำกันเลยว่า 469,000 บาท คือราคาพิเศษในช่องทางนี้ เรทผ่อนไม่ดาวเลยพี่จะผ่อนอยู่ที่ 8,800 บาทนะครับ 0945561036 มีคำตอบให้พี่เรื่องรถยนต์มือสองทุกยี่ห้อ และทุกคันใน MC 999 ครับผม สวัสดีครับ